อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้เราก็มามาอะไรนะเตง
หาผู้น้องก้า
ภูหินร่องกล้ามา ดูประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับ ทางการเมืองที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน
วันนี้เรามีไกด์นำทางด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้มีทีมงานนะ อ่ามีใครมั่ง
เป็นบรรดา
มีใคร
ได้ไหมไก่
จุดจุดนี้นะฮะจะเป็นภูเขาแบ่งสามจังหวัด จะมีจังหวัดเลยเพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลก สมัยก่อนเราเป็นคอมมิวนิสต์
คนใต้ก็เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกันนะ
อืม
ใต้เคยขึ้นมาอยู่ที่
ครับ ทางเดินก็จะ หน้าฝนก็จะ ลำบากนิดนึง แต่โดย แล้วก็น่าศึกษาครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะเล่าให้ฟังเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งนะ ซึ่งก็จะเป็นทางแยก จะไปลานประสงค์ หลบภัยทางอากาศ แล้วก็สุสานนักรบลานหินปุ่มผาชูธง เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูเลย เดี๋ยวเราจะไปดูลานอเนกประสงค์นะครับซึ่งเป็น ที่ตั้งผาปืนกลต่อสู้อากาศยาน ซึ่งก็น่าศึกษานะครับ ถ้าเดินขึ้นไปทางบนภูเขานี้ก็จะเป็นสุสานนักรบนะครับมีนักรบเสียชีวิต จำนวนสองท่าน คือเส้นทางทางธรรมชาตินะที่เราจะขึ้น ภูหินร่องกล้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์นะ นี้เราจะขึ้นไปลานประสงค์ ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นลานติดตั้งปืนกลต่อสู้อากาศยานนั่นไม่ใช่นะครับแต่เป็นลานเป็นลาน เรียกว่าอะไร จัดเลี้ยงปีใหม่ดีกว่า บอกเลยว่าหอบ เดินไปถึงกันนี้หอบ เรามาดูกันนะ ทีมงานทีมงาน นะครับเราก็มาถึง ปืนต่อสู้อากาศยานนะครับนี่อันนี้ไอ้บังไอ้บัง อ้าวอันนี้เป็นซามูไรซะแล้ว อันนี้เป็นซากที่ยังคงเหลืออยู่นะครับให้เรามาเป็นรอยลูกกระสุนปืนใหญ่นะยิงกันมานะครับมาตกตรงนี้พอดีเลยตรงลานอเนกประสงค์ มาดูลานอเนกประสงค์นะฮะ ฝนก็ตกพรำๆซะด้วย บอกเลยว่าน่ามาศึกษาประวัติศาสตร์ทางการเมืองจริงๆครับ อันนี้แนวบังเกอร์หรือว่าแนวกระสอบทรายนะฮะ จัดสรรโดยทางธรรมชาตินะครับ
มาแน่เป็นกอบไฟยังไง
ใช่ไฟไฟหินเป็นหินไปแล้ว
โอ้ นี่กลายเป็นหินแล้วฮะ เดินมาเรื่อยๆเราจะไปผาชูธงกัน ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าเมตรนะเดินประมาณ นี่ฮะเราก็เดินมาเรื่อยๆเลยนี่มีไกด์ท้องถิ่นฮะอดีตเป็น พรรคแนวร่วมคอมมิวนิสต์นะครับ นี่เราก็เดินมาถึง ลานหินธรรมชาติดูกันนะครับลานหินธรรมชาติ บอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ
เออน่าจะไปด้านหน้ามาไม่ได้เดิน เขาเดินไปเดินมา
อันนี้เขาเรียกว่าหินอะไรครับคุณลุง
อ่า
ตัวเนี้ยครับ
แล้วใครยังไม่ตั้งชื่อ
อ๋อยังไม่ตั้งชื่อนะฮะ
อ่าหินที่ไผ่ก็สวย
ครับผม
อ่าที่ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ในนั้น มาก็ไหลมากรเจ็ดมากร ที่ถ่ายภาพสวยเลย
อืม นี่ฮะเป็นการสรรสร้างธรรมชาติเป็นลายหินนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆดูในแบบกับนางแบบเท่จริงๆ ง่ายสวยไหมครับสวยไหม
สวย
สวยนี่ครับ การสรรสร้างจากธรรมชาติโดย
ได้ลองลองไปที่นี่เล่า
เรื่องอำนาจของพระองค์เอกอัลเลอฮ์นะฮะ
อ่ะลุกมาได้ยัง
บาลุ นี่ฮะ
สบายละ
ทางจะลำบากนิดนะฮะแต่บอกเลยว่ามันพะยะค่ะ ดูเส้นทางที่เราเดินมานะฮะ เส้นทางธรรมชาตินะมีลำธารด้วยครับ น้ำจากภูเขา มีฝายกั้นน้ำด้วย เส้นทางการเดิน เราต้องรีบเดินนะครับ ลาดขึ้นนะครับ แต่เราไม่ขึ้นเราจะไปที่ผาอะไรเต้ ผาชูธงนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มจริงๆครับนี่นะครับทางขึ้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบอกเลยฮะอัลฮัมดุลิลลาห์จริงๆครับ
ไม่กลัว อ่า เริ่มเลยตรงมือคนเริ่มเลย
เข้าลงมาก่อนนะขึ้นขึ้นมาเยอะๆได้ใช่ไหม
อ่ามีบันไดขึ้น
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมคะ บอกเลยว่า บรรยากาศดีฮะเดินตดตลอดทาง นี่มุกนะครับมุก บรรยากาศรอบๆผาชูธงบาง ถอยลงมา
เดี๋ยว หงายหลังลงไป ลองสิ มากับ ร้อนแล้วอ่ะ
มามาด้วยรู้จะขี่ม้าบนเขา มามาครับอ่านี่แยกม้าไป
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเขาพูดขี่กันกระบาดเอาไว้
ผาชูธงนะครับเป็นยอดเขาที่มีความสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เมตรซึ่งสูงเป็นอันดับสามรองจาก ภูหมันขาวและภูลมโลมีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชัน ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงจักจั่นฮะร้องแต่รอบบ่ายเลย ฝนก็จะมาแล้วด้วยครับ บอกเลยว่าถ้ามาเที่ยวภูหินร่องกล้าต้องแวะมานะครับ อันนี้นะครับคุณลุงเขาจะเอาผลไม้ป่ามาให้ชิมกันนะครับ
ไม่กินได้เลยเหรอ
รสชาติเป็นไงครับลุง
แม่ตัวนี้มันยังไม่ได้ใส่เปรี้ยว
ไม่เชื่อจะเอาพวงนี้ป่ะคะ
ตัวนี้มันยังไม่ได้ใส่เปรี้ยว
มันชื่ออะไรคะ
เอ๊ะตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อแต่มันเรา ไอ้กินเปรี้ยวเหมือนอย่างมะขามเปรี้ยวอ่ะ
เราก็จะไปผา ไม่เสียว่าลานหินปุ่ม ต้องมานะอุทยาน ภูหินร่องกล้าอุทยาน
มาจากไหนมาลูก ฮะ มาจากไหนมาล่ะ
โอ้อากาศเริ่มเย็นมากครับ ทางเดินก็ บอกเลยว่าไม่ลำบากอย่างที่คิด สนุกไหมครับ
โอ้มาได้ดังเลยมาลบ
เสียงดังฟังชัดครับหมูหมันมารูป ถามอะไรนี่ทำได้หมด
ได้ไหมลูก ได้ไหมลูก
ฝันเลย เอาเป็นเอาเป็นต้นไม้ อาสีน้ำมันหรือมากร ดอกไม้เป็นสีชมพู มาผ่านดอกไปแล้วมีหน้าเดือนเดือนกรกฎาคมสิงหา อาเพื่อนนักไทย
ถ้ามาเดือนกรกฎาคมสิงหาจะเป็นดอกไม้สี
เขาไม่มาผาหินไหว ดอกไม้มีอยู่หน้า
สีม่วงสีชมพูนะฮะ อันนี้นะฮะ ซึ่งกำลัง
เออจาก
เบ่งบาน
ด้านหน้ามาจะต่อลำผมด้วย นั่งลองใกล้
ข้างทางจะเป็นด้วยดอกไม้นะแต่เป็นไปได้เราอย่าไปเด็ดดอกนะครับ ดูเฉยๆ ทางเดินลานหินปุ่มครับ เห็นไหมเนี่ยฮะ รอยแยกระหว่างหน้าผานะปกคลุมไปด้วย พืช เด็กๆเดินไม่มีบ่นเลย ยิ่งเดินเขายิ่งชอบ นี่ฮะ ช่องว่างระหว่างหน้าผานะฮะบอกเลยว่าตกไป ไม่เหลือ สามสองหนึ่งอันนี้ภรรยาผมเองครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ของทริปนี้นะครับผม ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ เราก็มาถึง ลานหินปุ่มนะครับ เราก็มาถึง ลานหินปุ่ม มาชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ เราได้เห็น พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ ทำให้เราเห็น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งบอกเลยว่า สักครั้งหนึ่ง คุณต้องมาเยือนที่นี่ให้ได้ และแล้วนะครับ ครอบครัวเราก็ มา พิชิตลานหินปุ่มซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เมตร ดูบรรยากาศรอบๆตัวนะครับ บอกเลยว่า สวยงามมาก เนี่ยครับ
อ๋ออยากไป
บรรยากาศชั้นลานหินปุ่มตอนนี้ก็มีฝนตกมาปะปลายเห็นเมฆไหมครับฝนเริ่มทยอยตกมาแล้ว อันนี้ตกหนักเลย
ตอนนี้นะ
นี่ฮะ
สาวโมใส่หนังฝนตกแล้ว
สุดท้ายเราก็เจอฝนปิดท้าย ฝนตกเลยครับ เดินตากฝนกับ ลานจอดครับผม ดูจากสภาพ โอ้โห ฝนตกครับผม